ทุกคน แมวหูดีมากอ่ะทุกคน เราอยู่หัวนานะ แมวอยู่บ้านนู่นเรียกนะ ยังรู้เลย ยังมากำลังมานะเดี๋ยว อาควา อาควา ดูนะ แมวก็ชื่ออาควานะคะวิ่งมานะคะทุกคน ใกล้ขนาดไหนไกลนะ เนี่ย เราอยู่นี่ ส่วนบ้านอยู่นู่น อาควา อาควา กำลังนะทุกคน เขาจะมาถึงเราไหมทดสอบ อาควาเดี๋ยวนะกำลังมา เขาไม่ได้เห็นนะเขาไม่ได้เห็นว่าเราอยู่นี่ เขาไม่เห็น เขาก็ไม่ได้อยู่แถวตรงที่เราเรียกตรง ที่อันนี้นะเขาอยู่ข้างในเนอะ ควา ได้ยินเสียงวิ่งมาตามเสียงนะคะ ดูนะ นะดู เรียกเขามา เดินไปให้เขาเห็นตัวเราก่อน นะคะ <coughs> กำลังตามหาเสียง แมวหูดีเนาะหูดีกว่าคนอีก อาควา นี่มอง คนเห็นไหม เขามอง เห็นเขาไหม ไกลนะ อาควา อาควาเร็วเร็วมานี่มา มานี่มา ควาเมียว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  เดี๋ยวมากำลังมากำลังมา คือเขาจำชื่อเขา เขาบอกอาควานี่เฮ้ยไม่ต้องเรียกแมวหรอกเขามาแล้ว นั่นนะฮะ นั่นนั่นควา เห็นไหม เห็นไหม เห็นน้องไหม นี่ขาวสองตัว อาควา อาความาเนี่ยนะ มามามา มากินข้าวมากินข้าวมาเร็ว กินที่บ้านไม่ได้ไก่แย่ง มามามา เห็นไหมทุกคน หูดีมาก ไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> นี่อยู่หัวนานู่นเลย เอ๊ะ มานู่นมา อความาเร็ว ข้ามสะพานมาดิตัวเล็กข้ามสะพานมา มันยังจะมาเกาเล็บอีก <laughs> ยังจะมารับเล็บอีก <laughs> ตัวเล็กมา เออ ข้ามมาข้ามมา ข้ามมา ข้ามมา โอ้หูดีคักเนาะ มาลูกมาไปไป ไปไปเดินมา เดินตามมาเดินตามมา มากินข้าวมา เร็วๆ มามา โอ้เก่งนะทุกคนค่ะนี่แหละ อยากจะทดสอบ <laughs> แมวนะฮะ เรียกอยู่นู่น ยินถึงบ้านนะมามาเร็ว ตามมาตามมามาแล้วนะคะมาแล้วนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ่ายให้ชมน้องแมวที่น่ารักนะคะ มาตามเสียงอย่างไกลเลยนะคะ วิ่งเลยจำชื่อตัวเองได้มามามา รอกันอยู่รอ นี่นะกำลังตามมาโอเคค่ะ กินข้าวกินข้าวปลา กำลังกินข้าว <laughs> ถ้วยชามมาเทใส่ผ้านั่นนะ อะไรล่ะ เสียงสมหวัง เพราะว่าสมหวังน้องแมวอ่ะเขาจะอยู่แถวนี้ นี่มาทางนี้ว้ายมากินข้าวมาลงมา มายังมีชีวิตอยู่เหรอ นานเลยนะที่ไม่เจอกันเนี่ยมานี่มา มามามา โอ้มานี่มามามา มี มา สมหวังนี่ สมหวังไปอีเดเกนัง เราไม่ได้กลับบ้านเลย หัวหน้านี่แหละไม่กลับ นั่น ไปแล้วไปแล้ว คน คือไม่หรอกเขาคือไม่กินเส้นกับแมวขาว น้องอาควาอะไรนี่เขาไม่กินเส้นเนี่ย เขาไม่กินเส้นเนี่ย นะคะ เขาก็เลยไปเห็นไหม